ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยหินดินทรายนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับใบงานให้นักเรียนเข้าใจนะคะ ในแต่ละหน้าว่านักเรียนต้องทำอย่างไรนะคะหน้าแรก หินดินทรายนะคะ ตามหาหินดินและทรายกันเถอะ ช่องแรกนะคะ ช่องนี้ช่องแรก ก้อนหินนะคะ rock R O C K rock ก้อนหินนะคะ หน้านี้เนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนวาดนะคะ อย่างเช่นช่องนี้ก้อนหินใช่ไหมคะ นักเรียนก็วาดก้อนหินลงไปได้เลยนะคะ ให้นักเรียนนำก้อนหินของนักเรียนมาดูนะคะว่ามีลักษณะอย่างไรสมมุติว่าครูวาดก้อนหินนะคะ ต่อมาในช่องที่2ดินนะคะ ช่องที่2ดินครูก็วาดใช่ไหมคะ ดินของคุณครู นักเรียนก็วาดดินนะคะ ไปดูว่าดินของหนูเนี่ยเป็นยังไง มีต้นหญ้าขึ้นสักนิดนึง ดินนะคะ ต่อมาช่องที่3ทรายนะคะคุณครูก็จะจินตนาการว่าตอนนี้เนี่ยกำลังก่อทราย อยู่ที่ริมทะเล ใช่ไหมคะ เม็ดทรายก็จะเยอะๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นขอบน้ำทะเล ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะในหน้านี้นักเรียนก็ระบายสีตามลักษณะของสีแต่ละชนิด อย่างเช่นหินมีสีอะไรก็ระบาย ดินหนูเห็นเป็นสีอะไรก็ระบาย ทรายสีอะไรก็ระบายสีนะคะ ต่อมา ในหน้าที่2หินดินทรายนะคะ บอกลักษณะของหินดินทรายที่เด็กๆพบ มันจะมีทั้งหมดมา3ช่องใช่ไหมคะ ในใบงานหน้านี้เนี่ยคุณครูจะมี เป็นรูปภาพอยู่1ใบใช่ไหมคะ ที่คุณครูให้ไปเนี่ยก็ให้หนูนำรูปภาพนั่นแหละ สมมุติว่า หนูตัดมานะคะ ให้หนูตัดมาหรือฉีกมาหรือว่ายังไงนะคะนำมาแปะไว้ในนี้ สมมุติว่าวงกลมแรกเนี่ยหนู ใช้ภาพหินใช่ไหมคะ หนูก็แปะภาพหินสมมุติว่าของคุณครูเขียนอยู่นะ หินแต่ของหนูเนี่ยแปะเป็นรูปภาพนะคะ ลักษณะสิ่งนี้คืออะไรสมมุติว่าหนูแปะภาพหินใช่ไหมคะ ก็ใส่เลยหิน ลักษณะของมันเป็นยังไงมีแข็งช่องที่2หยาบ ช่องที่3ละเอียด หินเนี่ยเราจับดูเอ๊ะมันแข็งใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กถูกในช่องแข็ง นะคะ รูปต่อไปก็ทำเหมือนกับภาพแรกเลยนะคะ ใส่ภาพ ดิน ทรายนะคะ ของหนูก็นำมาแปะนะคะ แล้วก็ทำอย่างตัวอย่างที่คุณครูได้ทำไว้ในข้อนี้นะคะ ต่อไป ใบงานชิ้นที่3 ใบงานหน้าที่3นะคะ หินดินทราย จับคู่คำศัพท์และประโยชน์ของหินดินทรายนะคะ ทรายเขาให้คำมาก่อนนะคะ คำแรกเนี่ยอ่านว่าทราย คำที่2ดิน คำที่3หิน แล้วทีนี้เนี่ยให้หนูเนี่ยจับคู่ก็คือนำมาโยงกันใช่ไหมคะ ว่า ทรายเนี่ยภาษาอังกฤษมันว่าอะไรเมื่อกี้เราก็มาดูที่หน้าแรก เมื่อกี้ทรายภาษาอังกฤษอ๋อ sand ทรายนะคะ เราก็มาจับคู่กันอ๋อทรายอยู่ตรงนี้ sand อยู่ตรงนี้ อันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะคะ เราก็โยงมา มาหาตรงนี้ อ๋อ อันนี้ทรายภาษาอังกฤษคือ sand ส่วนทรายเนี่ยมันนำมาทำอะไรได้บ้าง ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ไม่ขึ้นนี่ในทราย นำมาทำโครกหิน ก็มันไม่ได้อีกใช่ไหมคะ สร้างบ้าน สร้างบ้านต้องใช้ทรายในการฉาบใช่ไหมคะ ในการก่ออิฐ อ๋อ ทรายสามารถนำมาสร้างบ้านได้ก็โยงลงมาแบบนี้ เข้าใจไหมคะ ข้ออื่นก็ทำเหมือนที่คุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ โอเค ต่อไป หินดินทราย สัตว์อะไรบ้างนะ ที่อาศัยอยู่บนดิน และในดินเนี่ยเด็กๆลองสำรวจดู แล้วก็วาดภาพสัตว์เหล่านั้นดูซิ เขาให้ภาพมานะคะ นี่ก็คือใต้ดินใช่ไหมคะลูก ใต้ดิน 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 สมมุติว่า เวลาเราขุดดินเนี่ย ครูจะเจออะไรคะ ครูจะเจอไส้เดือนใช่ไหมครูลองวาดไส้เดือนลงไปสิ ไส้เดือนของครูอาจจะไม่ค่อยเหมือนหน่อยนะ มีตาให้มันนิดนึง ไส้เดือนเนี่ยมันไม่มีขาใช่ไหมคะ มีอะไรอีก นอกจากไส้เดือน มดใช่ไหมคะ ก็วาดมดลงไป น้องเจออะไรที่อยู่ใต้ดินเนี่ย หนูก็วาดลงไปได้เลยนะคะ ที่อาศัยอยู่ใต้ดินนะคะ แล้วต่อมา ในดินเนี่ยมีแล้วใช่ไหมกิ้งไส้เดือน ส่วนบนดินเนี่ยมันมีอะไร บนดินมันมีอะไรนะ บนดินมันมีอะไรคะลูก สัตว์อะไรที่อยู่บนดินบ้าง มดได้ไหม มดก็มันอยู่นะ บนดินเนี่ยมันเดินเห็นไหม มันเดินบนดิน มด มีอะไรอีกที่เดินบนดิน มีอีกไหม จิ้งหรีดอยู่ได้ไหม แล้วแต่เลยนะคะ ลูกว่าลูกเจอสัตว์อะไรที่อยู่บนดิน มีอะไรอีกที่น้องเจอบนดินหนอนได้ไหมหนอนมันเกาะบนใบไม้แล้วมันหล่นลงบนพื้นดินได้ไหมลูก ได้นะคะ แล้วแต่หนูเลยจินตนาการนะคะ ว่าอะไรบ้างอยู่บนดิน ต่อไปใบงานต่อไป หินดินทราย สร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากหินดินทราย อันนี้คุณครูให้น้องระบายสีนะคะ อันนี้คือดอกอะไรคะลูก ดอกทานตะวันนะคะ ระบายสีให้ตรงกับสีของดอกไม้นั้นๆนะคะ ต่อมา หินดินทรายสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากหินดินทราย อันนี้ก็ครูก็ให้ระบายสีนะคะ น้องอาจจะเพิ่มเป็น เพิ่มอะไรก็ได้อยู่ในทะเลเพิ่มเป็นปลาวาฬเพิ่มเป็นอะไรคะเรือใบก็ได้แล้วแต่ตามจินตนาการของลูกเลยนะคะแล้วแต่หนูเลยสร้างสรรค์ผลงานออกมาตรงนี้น้องจะก่อทรายเพิ่มก็ได้นะคะแล้วแต่จินตนาการของหนูเลย ต่อมาอันนี้จะยากสักนิดนึงเป็นการทดลองนะคะลูก หินดินทรายกิจกรรมการทดลองดินอาบน้ำอุปกรณ์ก็จะมีดินแก้วน้ำหรือภาชนะแล้วก็น้ำ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับคนน้ำ อุปกรณ์ของเรามี3อย่าง4อย่างนะคะมีดินมีแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีช้อนหรือหลอดหรืออะไรก็ได้ที่ไว้สำหรับคนในน้ำก็คือคนดินนะลูกหนึ่งนะคะสังเกตลักษณะของดินก่อนลงไปในน้ำ ก่อนทดลองเนี่ยน้องเอาดินขึ้นมาดูดินเป็นลักษณะยังไงน้องก็เขียนเลย ดินเป็นลักษณะยังไงสมมุติว่าครูเนี่ยเอาดินขึ้นมาเอ้ยมันแข็งมันนิ่มมัน สมมุติว่าครูเอาดินมามันแข็งใช่ไหมครูก็เขียนครูก็วาดด้วยแล้วก็เมื่อใส่ลงไปในน้ำล่ะ น้องเอาดินนั่นแหละเอาก้อนดินนั่นแหละใส่ลงไปในน้ำสมมุติว่าดินนั้นอ่ะมันจมน้องก็เขียนเลยค่ะว่าจม ตรงนี้วาดแก้วสักนิดนึง วาดน้ำสมมุติว่าดินมันจมก็อยู่ก้นแก้วใช่ไหมคะแต่ถ้าน้องจะเอาดิน สมมุติว่าดินเนี่ยมันลอยใช่ไหมน้องก็ใส่คำว่าลอย แล้วก็วาดภาชนะแก้วน้ำ แล้วก็วาดตัวดินอยู่บนน้ำใช่ไหมคะลูกต่อไปเมื่อเราคนดินอยู่ที่อยู่ในน้ำเนี่ยดินมันเป็นยังไง น้องก็ใส่ผลลัพธ์ไปเลยดินมันมีลักษณะยังไงมันละลายไหมหรือว่ามันเป็นยังไงนะคะใส่ไปเลยแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานจากดินนะคะอันนี้เนี่ยให้น้องถ่ายรูปมานะคะลูก หรือว่าวาดรูปก็ได้ นะคะวาดรูปลงไปในนี้แต่ให้น้องส่งผลงานมาให้ครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ